มาค่ะ หาหอยหาปู
เห็นอยู่ ย่างไวละแม่ นี่ทั้งผู้ถือกล้องนี่มันสิล้มตายนี่
สวัสดีค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะ เบิ่งควายค่ะ ควายกำลังอาบน้ำอยู่ค่ะ คนหากินหาปลาหาเสี้ยค่ะ ช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะ มื้อนี้สิพามาชมผู้เฒ่าหาปลาหาเสี้ยค่ะ ภาษาโซ่จ้วยเสี้ยเด้อ กระเป๋งเสี้ย ผู้เฒ่าบ้านอ่างหินสะแนนนะคะ เบิ่งค่ะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆ เราค่ะ ไทโซ่เฮา ติดตามชมนะคะ ถ่ายเจอ จะเรียกกับถ่ายเจอ ไหนเด้ อันนี้ควายนะคะ ภาษาโซ่จะเรียกค่ะ จะเรียก นี่นะคะ วิถีชีวิตบ้านๆ บ้านๆ เฮา ขว้างแหค่ะ หาปลาหาเสี้ยในหนอง ติดตามชีวิตผู้เฒ่าค่ะ ผู้เฒ่าสิมา <laughs> ขุดกะปูขุดหอยค่ะ อยู่อ่างหินสะแนนค่ะ เบิ่งผู้เฒ่าบ้านข่อยนี่ค่ะ หากินเก่งค่ะ ผู้เฒ่าค่ะ ชีวิตผู้เฒ่ามาเลี้ยงงัวค่ะ สะพายวิทยุไปนำค่ะ ฮะ
โอ้ เราเสียบแบต
ฮะ
เราเสียบแบตได้พุ่นเนี่ย
ติดตามชมเลยค่ะ อ่างหินสะแนนบ้านเรา ตำบลพุทธิไพศาลค่ะ เดี๋ยวจะพาขุดหอย ขั่วหอยค่ะ มาติดตามชมเลยนะคะ ไปค่ะ เว้าแล้วก็ไป เว้าแล้วก็ไปค่ะ มาค่ะ เช็ดน้ำนะพี่ เห็นไหมคะน้ำ ปิดเลย ปิดเลย นั่งพักเหนื่อยนะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะ ก็
โอ้ กำลังขั่วหอยแม่น้องเพียว
มาจ้า มาติดตามชีวิตแม่เพียวนะคะ แม่เพียวเอมักแบบชีวิตบ้านๆค่ะ เห็นคิดอย่าบอกพี่ เห็นคิดอย่าบอก
เห็นปานนี้นะมันบ่ได้ไปเลย
ฮะ
เจ้าบ่ไปนั่งข้างใกล้กันเนาะ
ได้แต่คิด
เออได้นะ
มามามาคั่วหอยกันค่ะ
สองคนขั่วหอยสิได้แกงอยู่บ่เนาะมื้อนี้ โอ้ แดดก็ฮ้อน แดดก็ดี
เออ ยังไม่ได้เลยตัวนี้นะ ได้อยู่บ่คิด ไปเรื่อย พอพี่
เอาละเจียง
มาชมค่ะ ว่าจะได้ไม่ได้ รอลุ้นกันค่ะว่า แม่เพียวจะคั่วหอยได้ไหมวันนี้ มาค่ะ ดูวิวค่ะ วิวสวยงามมาก อ่างหินสะแนน ตำบลพุทธิพิสารนะคะ วันนี้แม่เพียวพามาชมอ่างหินสะแนนค่ะ สวยงามค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชม บรรยากาศอ่างหินสะแนนบ้านเราค่ะ ตำบลพุทธิพิสารนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มาชมด้วยกันนะคะ แม่เพียวเอมาเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ติดตามชมค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ชมด้วยกันนะคะ ได้คะผู้เฒ่าอ่อนแอแล่เลย
โอ้ย เมื่อย ฮ้อนกะเต้า มาขั่วหอย มาขั่วหอยกลางแดดเนาะ มันก็ฮ้อนแฮงเนาะ
บ่ทันได้เลย พอสุดท้ายเลยหอยคั่วคนบ่ แล้วคนคั่วหอย
หอยคั่วคน
ผู้เฒ่าอ่อนแอแล่แล้วค่ะ เบิ่งสภาพผู้เฒ่า บ่ไหวแล้ว เพิ่นว่า โอ้ย บ่สู้นางเอ้ย เมื่อยขนาด น้องสาวก็อ่อนแอแล่แล้วค่ะ สมุนก็จนลงแดดค่ะ สมุนยืนงงในกลางแดด <laughs> อ่อนแอแล่แล้วค่ะ เป็นได้เฒ่า พักแล้วสู้อีกบ่
เออ พอแล้วนะ
สู้บ่
บ่สู้แล้ว กะเต้าแฮงเนาะ
<laughs> เออ คักบ่ บรรยากาศเป็นไดทิวทัศน์ บรรยายหน่อย สวย
งาม
งาม
งามมาก เหมือนทุ่งหนองหานเลยเนี่ย
บ่ แตกต่าง เป็นจุดชมวิวของตำบลพุทธิไพศาลเนาะ
แต่ว่าบ่แม่นหน้าผายเด้ บ่แม่นหน้าผายเนาะ
แม่น อันนี้มันเป็นยามแล้งเด้นี่ ถ้ายามบ่แล้งกะ น้ำสิฮอดหม่องเจ้านั่งเลย ไอ้เขตมันบอกนะ สิฮอดเจ้านั่งเลย จะเป็นน้ำทะเลเล็กๆ
น้ำหนองหานน้อย
แนะนำใส่ทางนครพนมแหน่เป็นไง จุดชมวิวของอ่างสะแนนเฮา
บ่สู้น้ำโขงดอก
ผู้สู้น้ำโขงเนาะ
โอ้ แม่น หน้าแล้งมาน้ำมันบ่มี มันก็บ่มีเรือหาปลาให้เห็น แถวนครพนมมันมีน้ำโขง เขาหน้าแล้งเขาหาปลากันคึกคื้น
เออ เป็นไดไปใจมีแฮงขุดจุจี้อยู่บ่ดิ
บ่มีละ เมื่อยละ
พุ่นละไปขุดอยู่เฮือนพุ่นละ
เออ
จุจี้นะ เขต เขต ปันสมอเขต บ่ฮอเลยโนเขต <laughs> วินพวกเอ้ย สมอ บูนพวกเนาะ โลนสมุนจีกา จนอันนั้นเลยเมาแดดเลยหั่น ขอจบคลิปสั้นๆ แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะคะ เมื่อนี้หันพาผู้เฒ่ามาคั่วหอยค่ะ แต่สรุปแล้วหอยคั่วคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ